ไปเก็บดอกกระเจียวน่าจะได้เห็ดมาพร้อมมื้อนี้ <laughs> ไปเก็บเห็ดดอกกระเจียวได้เห็ดมานำ หมุนเอเล่เลยพี่น้องเต็มกระตาบ่รู้ว่าจักเห็ดจักดอกกระเจียวเนาะ เห็ดของเฮา ของเราเห็ดของเรา เห็ดงามๆเห็ดดิน เห็ดดินดอกงามๆเนาะจ้ะ ดินดอกงามๆ ดอกกระเจียวก็งาม มุนปั่นเตเห็ดพี่น้องไฟตาเดียวกันเนาะ นี่เราเขาเอิ้นว่ามุนปั่นเตเห็ด <laughs> มุนปั่นเตเห็ดพะนะ โอ้ ดอกสวยๆ แตกหักหมดเลย เห็ดดินนะจ๊ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดข้าวแป้ง แต่ละบ้านก็บ่รู้ว่าสิเอิ้นคือกันบ่เนาะ แต่ว่าบ้านของเราเรียกเห็ดดิน เห็ดหน้าดิน เห็ดดิน ดอกสีขาวล้วนเนาะจ้ะ สีขาวล้วนเพิ่นก็เอิ้นว่าเห็ดดิน ถ้าสีแหล่ๆเพิ่นก็เอิ้นว่าเห็ดนาแล ถ้าดอกสีแดงๆเพิ่นก็เอิ้นว่าเห็ดขี้ขมากเนาะ เห็ดละโงกก็คนก็สิรู้ดีเพราะว่าเห็ดละโงกมัน หลาย แถวบ้านก็สิมีเห็ดดิน เห็ดนาแล เห็ดละโงก เห็ดขี้ขมาก สีแดงๆ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดดินนะจ๊ะ สีขาวๆนี่เรียกเอิ้นว่าเห็ดดิน เห็ดดินก็จะมีลักษณะเป็นดอกตุ่มๆ สีขาวๆ โอ้ มุนปันตีเห็ดเนาะบัดนี้เนาะ เอิ้นว่ามุนปันตีเห็ด งามๆนะจ๊ะ งามๆ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ ได้หลายอยู่จ้ะได้ ได้เท่านี้แล้วจะได้ถาดหนึ่งพอดี นอกนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวกับอีลอกนะจ๊ะ นี่คือเห็ดที่เราได้มาหนึ่งถาดพอดี หาอยู่หากินแล้วจะธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านๆของเรา อาหารตามฤดูกาลดอกกระเจียว เห็ดอีลอกเราจะเกิดย้ำหน้าฝนตก ฝนตกแรงๆก็สิมี ดอกกระเจียวออกแล้วก็ คันแดดออกซุ่มก็สิมีเห็ดเนาะจ้ะ บ่ได้ซื้อได้หานะจ๊ะเข้าป่าหาเก็บกินวิถีบ้านๆของ คนอีสานเราเนาะจ้ะ